ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รัฐบาลปปฏิเสธลั่นฮุบท่าเรือคลองเตยผุดกาสิโน ก็ต้องบอกว่าวันนี้เรื่องของคาสิโนออนไลน์ เรื่องของการจะใช้พื้นที่ในการทำคาสิโนออนไลน์ ประชาชนต้องติดตามเฝ้าติดตามและตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์เอาไว้ก่อน อย่าปล่อยให้ดำเนินการ อย่าปล่อยให้มีการเซ็นสัญญา อย่าปล่อยให้มีการผูกมัดอะไรนะครับ แปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเปิดเผยถึงกรณีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาแนวทางการใช้ประโยชน์ พื้นที่บริเวณท่าเรือคลองเตย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดว่าขณะนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เซ็นแต่งตั้งเป็นที่ เรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานและตนเป็นรองประธานคนที่หนึ่งดังนั้นต้องรอว่านายสุริยะจะนัดประชุมครั้งแรกเมื่อใดผู้สื่อข่าวถามว่าจะใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็น Entertainment Complex หรือไม่นางมนทอมนางมนพรปฏิเสธว่าไม่ใช่เพราะ Entertainment Complex เป็นคนละเรื่องกันต้องรอดูกฎหมายว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่เรื่องของการย้ายท่าเรือกรุงเทพไม่ใช่เรื่องของการย้ายแต่เป็นการปรับปรุงสถานที่ให้มีความเหมาะสมเนื่องจากมีพื้นที่ฝ่า สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ไร่โดยจะใช้พื้นที่ หน้าที่นะครับเป็นท่าเรือสมาร์ทพอร์ตนะครับเมื่อถามย้ำว่าไม่ใช่เป็นการศึกษาเพื่อวางเป็นพื้นที่ Entertainment Complex ใช่หรือไม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันคำเดิมว่าไม่ใช่เนื่องจากพื้นที่ท่าเรือกรุงเทพต้อง ทั้งผู้ประกอบการและนะครับหน้าท่าจะทำเป็นอาคารบิ๊กนะครับซูทนะครับพร้อมมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในรอบพื้นที่และเชิงพาณิชย์แต่ขอให้รอการประชุมก่อนและจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นางมนพรยังเปิดเผยว่าจะมีการนำร่างพระราชบัญญัติขนส่งทางรางเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อพิจารณาซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายเรื่องของการเงินตนเป็นผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติของพรรคเพื่อไทยประกบกับร่างของคณะรัฐมนตรีซึ่งเข้าใจว่าเมื่อผ่านครม.น่าจะการเข้าสู่ประชุมในสัปดาห์หน้าซึ่งร่างนี้จะเป็นร่างที่เกี่ยวกับการบัง เกี่ยวข้องกับนโยบายนะครับรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายและคาดว่าจะมีการนำร่างพระราชบัญญัติตัวตัวร่วมนะครับทันสมัยประชุมในสมัยนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าพรบนี้นะครับผลประโยชน์จะตกอยู่กับใครตกอยู่กับนายทุนหรือเปล่าตกอยู่กับพวกพ้องใครหรือเปล่าและนะครับการที่มีข่าวกระแสข่าวออกมาว่าการจะทำรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยต้องซื้อสัมปทานกลับมาซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เราก็รู้อยู่ว่ารถไฟฟ้านะครับแต่ละสายเนี่ยมีการขาดทุนอย่างมหาศาลและบริษัทเอกชนต้องรับภาระในการขาดทุนนี้เองแต่วันนี้นะครับรัฐกำลังจะพยายามใช้นโยบายของรัฐบาลเพื่อไปอุ้มนายทุนพวกนี้เพื่อไม่ให้ขาดทุนแล้วมารับเอาไว้กับนะครับ รัฐบาลเองหรือเปล่าแล้วอ้างนะครับว่าจะทำรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทต่อร้อยสายเพื่อประชาชนหรือเปล่าเราต้องดูและจับตานะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราต้องวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามกับเรื่องนี้นะครับเพราะมีความพยายามหลายๆอย่างที่จะอุ้มนายทุนบางพวกบางกลุ่มเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัมปทานไม่ว่าการเรื่องของการทำสัญญาไม่ว่าจะการซื้อคืนสัมปทานต่างๆต้องจับตาดูเรื่องนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ